สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับ เป็นข่าวของทางหมอลำสาวท่านหนึ่งแล้วก็เป็นข่าวของทาง บอสบิ๊ก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ FC ไม่พอใจบอสบิ๊ก หลังเห็นรถใหม่หมอลำสาว กล่าวหาบอสบิ๊กแบบนี้ ลั่นจงใจซื้อตาม เพราะเหตุผลนี้ ปาดพี่น้องแม่นมีประเด็นนี้อย่างอีกเนาะบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมเว่าสู่ฟังเด้อครับผมกะคือว่าแบบนี้นะครับ สดสดร้อนๆเลยนะครับ มื้อนี้นะครับ ทางหมอลำสาวท่านหนึ่งนะครับ พี่น้องกับทางครูหมั่นเพิ่นนั่นนะครับ พระเอกลิเกนะครับ เพิ่นได้มีการเซิร์ฟให้นะครับ โดยการซื้อรถคันหนึงแล้วกันพี่น้องนะครับ นะครับ ผมเป็นของขวัญวันเกิดให้เพิ่นทั้งคู่เนาะครับพี่น้อง แต่พอ FC เห็นนะครับ เห็นรถแล้วนะครับ หลายๆคนก็มองว่าป๊าดคือออกรถแข่งกันคักแท้นะครับ รถคือบังเอิญคือค่ายนะครับ กับอีกฝั่งหนึ่งก็คือ ฝั่งบอสบิ๊กนี่แหละครับพี่น้องนะครับ หลายๆคนก็มองว่าออกแข่งกันตีประมาณนี้นะครับ บัดที่นี่นะครับ FC ของทางหมอลำสาวนะครับพอเพิ่นเห็นรถ นะครับว่าค่ายกันนะครับว่ารถนะครับมันคือกันกับทางฝั่งบอสบิ๊ก บอสบิ๊กนี่โดนด่าทันทีเลยนะครับ เพิ่นหาว่าบอสบิ๊กนะครับมีหนอนบ่อนไส้ นะครับหนอนบ่อนไส้ของหมอลำสาวนะครับส่งข่าวให้ทางบอสบิ๊กนะครับว่าหมอลำสาวนะครับสิออกรถประมาณนี้นะครับ ทางฝั่งบอสบิ๊กก็เลยไปชิงออกก่อนประมาณนี้ เพื่อให้มันเกิดดราม่านะครับพอหมอลำสาวออกรถนะครับคนกสิมาด่าหมอลำสาวมาด่ามาหมอลำสาวประมาณเนี่ยครับหาว่าบอสบิ๊กนี่รู้ความเคลื่อนไหวนะครับของอีกฝั่งหนึ่งก็เลยไปชิงซื้อรถก่อนเพื่อให้มันเกิดดราม่าเพื่อให้คนมาด่าอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แต่ว่าพี่ๆน้องๆฟังแล้วต้องวิเคราะห์ พิจารณาเป็นน้ำเนาะครับ เป็นความคิดเห็นของ FC นะครับบางท่านบางคนเท่านั้นนะครับว่าง่ายๆกับเป็นตูเป็นตาเลยก็ว่าได้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมอ่านสู่ฟังเนาะครับ เพิ่นคอมเมนต์แบบนี้นะครับนะครับ ผมเพิ่นบอกว่า ดูเหมือนจะออกรถแข่งกัน อดสงสัยไม่ได้ พอพอต้องมีหนอนบ่อนไส้ คอยรายงานข่าวความเคลื่อนไหวให้ฝั่งนู้นตลอดนะครับ รู้สึกว่าพอพอทำอะไรจะช้าไปกว่าฝั่งนู้นตลอดนะครับ เหมือนเขาจะรู้ความเคลื่อนไหวตลอดเวลา เขาก็จะสร้างสถานการณ์สร้างดราม่าเพื่อทำร้ายพอพอมาตลอดนะครับพี่น้อง อันนี้เป็นการออกรถนะครับ แต่กระโยงมาด่าบอสบิ๊กจนได้นะครับ หาว่าบอสบิ๊กนี่มีข่าวนะครับ วงในนะครับรู้ว่าทางหมอลำสาวสิออกรถแบบใดจังใดจังเสียครับ บอสบิ๊กก็เลยไปชิงออกก่อนนะครับ เพื่อให้คนมาด่าเพื่อให้มีดราม่าไปลงหมอลำสาวนะครับ โยงไปเป็นตุเป็นตะเลยนะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์ก็มาสู่ฟังได้เด้อครับผมแต่ว่าการซื้อรถออกรถนะครับบ่ว่าผู้ใดสิซื้อหรือสิออกรุ่นใดนะครับ มันก็เป็นสิทธิ์นะครับ ความมักความชอบของแต่ละคนอยู่แล้วพี่น้องมันบ่เกี่ยวกันดอกครับถ้าเว้าตามหลักเนาะครับ ผู้ใดมีเงินก็ออกได้เบิดนะครับสิออกรุ่นใดก็ได้ประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ